สำนักงานคลังจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุหน่วยงานภาครัฐให้กับผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ ที่ห้องมงกตรัฐโรงแรมทวิโลตัสจังหวัดนครศรีธรรมราชนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐสำหรับผู้บริหารของหน่วยงานของรัฐในจังหวัดนครศรีธรรมราชรุ่นที่หนึ่งได้มีนางสาวธัญพรคงเพชรคลังจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวรายงานมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารนายอำเภอปลัดอำเภอที่กำกับดูแลงานด้านการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเข้าร่วมอบรมจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบสองคนโดยการอบรมจะแบ่งออกเป็นสองรุ่นรุ่นละหนึ่งวันจำนวนสามร้อยแปดสิบเจ็ดคนจัดอบรมระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยสืบเนื่องจากรัฐบาลได้ออกมาตรการการคลังด้านการใช้จ่ายภาครัฐเพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสนับสนุนให้มีเม็ดเงินงบประมาณลงสู่ระบบเศรษฐกิจโดยเร็วซึ่งจะช่วยสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุถือเป็นหัวใจสำคัญในการผลักดันให้มีการใช้ทรัพยากรของแผ่นดินทั้งในรูปตัวเงินและวัสดุอุปกรณ์ให้คุ้มค่าทันต่อเวลาจึงมีความจำเป็นต้องเพิ่มประสิทธิภาพการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุ ให้กับหัวหน้าหน่วยงานของรัฐและผู้บริหารซึ่งมีหน้าที่ให้ความเห็นชอบอนุมัติสั่งการเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ และผู้มีหน้าที่ในการควบคุมกำกับดูแลการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุให้ความรู้ความเข้าใจในตัวกฎหมายระเบียบและแนวทางปฏิบัติตลอดจนเทคนิคและวิธีการจัดหาพัสดุและการบริหารสัญญาได้อย่างถูกต้องและชัดเจนส่งผลให้การเบิกจ่ายเงินงบประมาณเกิดความรวดเร็วเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการกระตุ้นให้เม็ดเงินหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชฝากเน้นย้ำให้ทุกส่วนราชการให้ความสำคัญกับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐยึดหลักการแข่งขันอย่างเป็นธรรมและประชาชนได้รับประโยชน์มีความคุ้มค่าโปร่งใสตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยนางธัญพรคงเพชรคลังจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการนี้ถือเป็นโครงการที่ดีที่ผู้เข้าร่วมประชุมจะได้รับความรู้และนำไปใช้ในการปฏิบัติงานบริหารพัสดุได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก่อให้เกิดประโยชน์ต่อราชการตลอดจนประชาชนทั่วไปจะได้รับประโยชน์จากผลสำเร็จของโครงการพัฒนาต่างๆด้วย
หัวหน้าเจ้าหน้าที่ไม่มีปัญหาในเชิงปฏิบัติเราอาจจะได้ตามระเบียบราชการ ตามระเบียบพัสดุ ภาพปัญหาที่เราต้องมาอบรมวันนี้นะครับ คือเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐกับเรื่องที่เราไม่ถูกฝังไม่ค่อยคิดกันเลยครับหัวหน้าโดยเฉพาะหัวหน้าส่วนนะครับคิดว่าได้ผู้รับจ้างอะไรเดี๋ยวผู้ว่าต้องลงนาม
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด